จีนคุกคามไต้หวันหนักหน่วงขึ้นเป็นลำดับ ทุกวงการในไต้หวันมีการถกกันถึงประเด็นการขยายระยะเวลารับราชการของทหารเกณฑ์จาก สี่ เดือนเป็น หนึ่ง ปี กระทรวงมหาดไทยไต้หวันเผยว่ากำลังเตรียมการ แต่ยังไม่มีกำหนดเวลาที่แน่ชัดว่าจะประกาศใช้เมื่อไหร่ผลการสำรวจปี สองพันยี่สิบสอง ณ สิ้นเดือนพฤษภาคม มีชายไต้หวันอายุครบการเกณฑ์ทหาร เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านการประเมินสมรรถภาพร่างกาย ไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์ หรือ สี่ คนมี หนึ่ง คนไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์
这个代志是吼，民国一百零二年啦，吼，那时候因为要政策的方向是要全募兵制，那个时候就把征兵的这个部分的 P M I 的体位等等吼，做了比较大的放宽。那事实上，在这段时间，我们内政部已经主动提出调整的方案，也正在跟国防部在讨论当中了。
กระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าการปรับแก้มาตรฐานสมรรถภาพร่างกายของทหารเกณฑ์ โดยหลักการได้บรรลุความเห็นร่วมกับกระทรวงกลาโหมแล้ว กำลังรอเวลาที่เหมาะสมจึงจะมีการปรับแก้ ไต้หวันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าประมาณ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านเครื่อง เครื่องปรับอากาศและตู้เย็นคิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อส่งเสริมให้เปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟ รัฐให้เงินอุดหนุนสูงสุด สามพัน เหรียญไต้หวันต่อเครื่อง
如果刚好有要买家电的东西的话，那可能就蛮大的诱因。
กระทรวงเศรษฐการไต้หวันเผยว่าจัดสรรงบประมาณ สองพัน ล้านเหรียญเพื่ออุดหนุนผู้ซื้อเครื่องปรับอากาศและตู้เย็นประหยัดไฟ เครื่องละ สามพัน เหรียญ และยังได้จัดสรรงบประมาณอีก หนึ่งพัน ล้านเหรียญเพื่อใช้อุดหนุนผู้ประกอบการและผู้ให้บริการ โดยแต่ละรายได้เงินอุดหนุนสูงสุดถึง ห้า ล้านเหรียญ คาดอย่างเร็วที่สุดเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนอกจากนี้กระทรวงการคลังยังได้ยืดเวลาการใช้มาตรการคืนภาษีผู้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟออกไปถึงกลางเดือนมิถุนายนปีหน้า ผู้ที่ซื้อตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศประหยัดไฟได้คืนภาษีเครื่องละ สองพัน เหรียญ บวกกับเงินอุดหนุนของกระทรวงเศรษฐการ ก็สามารถประหยัดได้เครื่องละถึง ห้าพัน เหรียญไต้หวัน เมื่อเดือนมิถุนายนจีนสั่งระงับนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารจากไต้หวัน ต่อมาระงับนำเข้าปลาดาบเงินและปลาแมคเคอเรลญี่ปุ่น ขณะนี้สั่งระงับนำเข้าปลากุเลาสี่เส้นและปลาแมคเคอเรล และอาจระงับการนำเข้าสัตว์น้ำทั้งหมดจากไต้หวันด้วย
我们受我们受影响的鱼种哦，基本上是鱿鱼、秋刀鱼跟午仔鱼。
จากสถิติระบุว่าณเดือนพฤศจิกายนปีนี้ไต้หวันส่งออกปลาแมคเคอเรลรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัน ส่งออกไปเกาหลีใต้มากที่สุด รองลงมาคือญี่ปุ่นและจีนอันดับสาม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตัน สำหรับปลากุเลาสี่เส้นส่งออกรวม เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัน ส่วนใหญ่ส่งออกไปจีนมากถึง ห้าพันสองร้อยสี่สิบหก ตัน กระทบต่ออุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไต้หวันอย่างรุนแรงเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วจีนกำหนดให้ผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารและการแปรรูปอาหารทั่วโลกที่ส่งไปจีนต้องลงทะเบียนกับสำนักงานศุลกากรแห่งชาติของจีนและหลังนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเยือนไต้หวันจีนคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อไต้หวันด้วยการระงับนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารจากผู้ประกอบการไต้หวันที่ไม่ได้ลงทะเบียน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ราย จากเลนส์กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลสามารถมองเห็นความสวยงามของดาวอังคารที่ใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปี จากปรากฏการณ์ดาวอังคารอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เมื่อคืนวานนี้
太阳、地球以及这个外行星三者刚好连成一直线的那个时间点，我们才把它叫做冲。火星呢，它平均大概两年，呃，又过四十九天会发生一次火星冲。
ปรากฏการณ์ดาวอังคารอยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์คือดาวอังคารโลกและดวงอาทิตย์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันแต่ละครั้งระยะห่างระหว่างดาวอังคารกับโลกจะแตกต่างกันซึ่งทำให้ขนาดและความสว่างของดาวอังคารต่างกันด้วยครั้งต่อไปที่จะเกิดปรากฏการณ์นี้คือปี สองพันสามสิบสาม และ สองพันสามสิบห้า
下一次我们要看到跟今年一样火星一样的大小的话，就要等到二零三三年。到了二零三五年的那一次，刚好是最接近的时候，所以我们把它叫做火星大接近。那二零三五年的那一次的亮度，当然就会再比今年还有二零三三年会更来得更大。
นอกจากนี้ในคืนวันที่ สิบสี่ ธันวาคมยังจะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดขนาดใหญ่ที่สุดของปีนี้ คาดอัตราการตกสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมง ผู้ที่สนใจสามารถรอชมได้ด้วยตาเปล่า ตามพื้นที่มืดสนิทและไร้แสงไฟฟ้ารบกวน